โอ้ไปกลางห้างแล้วโอ้รถ
ฝนมาพอดีเลย ฝนตกมาพอดี
โอ้ฝนมาพอดี <laughs> รีบป๋ารีบ เอาเลยไหม เอาพุ่งเลย พอพอพอ มันเริ่มลึกไปเรื่อยแล้วป๋า แมคโครออกไปแล้วบ่
โอเคดึงไม่ได้ไม่โคยกยากรถ
น่าจะใช้แมคโครละต่อไปเนี่ย ยกตูดหิ้วไปวางนู่นเลย หิ้ววางตรงๆเลยเนาะ
วางไหมวางไหวไหม
น่าจะไหวอยู่นะหิ้วตูดแล้ววางตรงๆเนี่ย
เออไหว
ฝนก็จะมาทีนี้ ป๋าเอกเล่นโดนเล่นงานแล้วครับ ดึงรถแมคโครเสร็จ ตัวเองติดโหลมครับ <laughs> คราวนี้แมคโครจะต้องมาดึงคืนแล้วทีนี้
มามาดึงผมช่วยนะ
โอ้สีกันชนติดรั้วเลยป๋า สีถลอกเลย <laughs> นี่ครับสีกันชนติดรั้วเลยครับ
ดึงแค่ล้อหน้ามันขึ้นมานี่
เนาะให้มันขึ้นไม้ได้เนาะป๋า
หันหน้าไปโน่นกันถอยไปได้แล้ว
อ่ะพี่โมกำลังกลับเข้ามา โอ้ นึกว่าลงเฉพาะล้อหลังที่ไหนได้ครับ ไอ้ล้อหน้าฝั่งซ้ายเรียบร้อยเหมือนกันครับ โอ้โห ป๋าเอก หกล้อหน้ายาว รถวินล้อยาง เดินมาแล้วครับ SUMITOMO เอส เอช สองหนึ่งศูนย์ทีมงานซับพูนวัน ของเสียนัท ขับโดยพี่เปียกครับ มาแล้วครับ งานนี้พี่เปียกล่อสองเด้งเลยครับ เด้งแรกซันนี่ เด้งสองล่อรถวินเลยครับ มาด้วยกัน ไม่ทิ้งกัน <laughs> ของโซ่แล้วครับ เดี๋ยวจะหิ้วเลยนะครับพี่โม่จะหิ้วเลย หิ้วตูดยกเลยครับ <laughs> เอายกเลยครับ ยกลอยเลยครับนี่ โอ้โอ้เสียงรั้ว ด้านหน้าเสียงรั้วครับ เอาเอา
หักพวงมาลัยไปด้านซ้ายครับ
<laughs>
ต้องยกสูงต้องยกสูง หักพวงไปเนี่ย
ดึงดึงดึง <laughs> โอ้ลอยเลยครับ
ถอยถอยถอย
ป้าเข้าเกียร์ถอยช่วยเลย เอาเอา เอาโยกเอาโยก ยังไม่ขึ้นครับ โอ้โหโหดจริงๆ <laughs> ดูเหมือนว่ากู้รถแมคโครนี่ไม่โหดเท่ากู้รถวินเลยครับตอนนี้ กู้รถวินนี่โหดกว่า <laughs> พี่เปียก กู้แมคโครกับตัวนี้ตัวไหนโหดกว่ากัน <laughs> ของสลิงใหม่ครับ โว้ <laughs> เกือบลอยครับ ล้อหน้ามุดด้วยฝั่งนู้น ลงมาพี่เลยวะ ยางมาพี่เลยวะ บอกกล้าครับว่า <laughs> คือรถแบคโฮนี่ก็ไม่กล้าลงมาสวนยางนะครับ เพราะว่ามันอันตรายครับมันติดลมแล้วคันหนึ่ง ทีมงานก็ไม่กล้าเสี่ยง หรือจะลองเสี่ยงดูมาแล้วครับ เอาให้แน่นะพี่เปียก แต่คิดว่าไม่น่ามีปัญหานะครับเพราะว่าซานี่ เอส วาย สองร้อย ซี เนี่ยเขาก็ เดินคีบไม้อยู่ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับความปลอดภัยต้องมาก่อนครับระวังตัวแจเหมือนกันละครับ พี่เปียก อ้าวรอบสามครับเปลี่ยนมุมครับ ขึ้นหรือเปล่ารอบนี้ โว้ไปแล้วครับ ไปแล้ว เอาดันตูด อีกอีกไปอีก โอ้ลงลงล้อหน้า โอ้สุดยอด <laughs> สายโหดปทุมรัฐ จากจังหวัดร้อยเอ็ด <laughs> ดูดูไปดูกันชนก่อน สีกันชนนี่ถลอกเลยครับ <laughs> นี่นี่ ชนต้น ชนเสารั้วครับนี่ดูครับสีถลอกเลย